หิวข้าวอ่ะ
ข้าวล่าสุดเมื่อไหร่ครับ
เมื่อวานฮะ ตอนตีสี่เลิกทำแล้วดนตรงดนตรีไม่ต้องเล่นละกูไม่เล่นละ กูทำคลิปกินนี่แหละ เราอยู่กันที่ตลาดนัดลุงออมนะครับ อยู่นนทบุรีแล้วก็ ตลาดนัดนี่คือแบบมันมีของกินเยอะมากเลยนะ ข้างหลังเดินเดินไปใช่ปะ
อ่ามี
เดินไปเป็นร้าน ผัดหมี่โคราชผัดไทยกุ้งสดอะไรอย่างงี้ได้มีโอกาสมากินตอนมาหาเพื่อน วันนั้นกินไปสองจาน อร่อยมาก มาแล้วครับ
ขอบคุณครับโอ้โห ครับหมูโคตรน่าโดน
โคตรดีอ่ะ ไม่ได้เป็นคนกินเยอะแต่มันอร่อยเว้ย มันอร่อย มาตำเลยว่างมาตำ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอนแล้วนะครับพี่พลอย
ไปอีก
พอแล้ว โอ้โหแม่เจ้า
ตลาดลุงออมครับ
ตลาดลุงออม นนทบุรี ไปฮะ ตาย
โอ้
ผัดหมี่โคราชที่ไม่ต้องไปถึงโคราช จากประสบการณ์ที่เคยอยู่โคราชมา อันนี้คือเส้นโคราช นี่คือหมี่โคราช ถูกต้อง
ไม่หาเมียเป็นคนโคราชอ่ะ
ให้หาเมียเป็นคนโคราช ไม่รู้จะพูดอะไรเลยให้ดูกุ้งครับ ดูดิ
ไฟมัน
โอ้ยมือสั่น
ไฟหลายบาทนะครับเนี่ย
กุ้งนี่แบบเด้งอะเด้งสู้เหล็ก
จะกินอะไรอร่อยขนาดนั้น
หัวกุ้งอะ กินได้ทั้งหัวเลย
ว้าว
ตากล้องรอก่อนนะ
จัดไป มับ อืม
อืมฟินอะ แล้วเคี้ยวแบบกรอบๆแต่กากกากหมูเจียว
อยู่นะ อืม
ดีตอง
ม่วงทุกคน อันนี้ก็ถือว่ากินเผ็ด
อืม
ไป
อ๋อ แต่ถ้ากินมากกว่านี้ก็คือมันจะง่วงไง เอ้ยไปทำงานต่อได้ ถ้ากินหนักกว่านี้ร้องเพลงมีเลอแน่นอน ตัวสุดท้าย
ไปถึงจัดครับ
โอ้มือยังสั่นอยู่เลย
ครับอ่ะเบียร์ครับเบียร์
ไม่ใช่น้ำแดง โอ้โห เดี๋ยวคนมาคอมเมนต์อีก หาบอกหาได้กินเบียร์ทำคลิปกินซุกี้อ่ะ ซื้อหมูมาซื้ออะไรเออ คนไม่ได้คอมเมนต์เลย คนคอมเมนต์เรื่องเบียร์ กินไปไม่กี่แก้ว น้ำแดงดูให้ซูมไปดู เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย